ลุยไปข้างหน้าไม่ใช่ขาแต่เป็นใจ สวัสดีค่ะ มาเจอคุณจูนอีกแล้วค่ะคุณจูนฟอร์ดปทุมคุณจูนผู้การสายเปย์คุณจูนฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ประทุมธานีเรียกอะไรก็ได้ค่ะ แต่ซื้อรถสำคัญเลยซื้อกับคุณจูนเถอะเพราะเราแถมเยอะแถมจุกๆ แถมไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าแน่นอน 100%พร้อมดูแลหลังการขายตลอด อายุการใช้งานของรถที่ท่านรักกันเลย วันนี้พามาชม EverestSport นะคะ EverestSport มีบวกแพ็คกับไม่บวกแพ็คตัวนี้เป็นตัวบวกแพ็คเกจเพิ่มความปลอดภัยกล้อง 360 องศาและความปลอดภัยอื่นๆ อีกมากมายนะคะ ตัวนี้ครบครันความปลอดภัยก็ดีเยี่ยม วันนี้พามาชมเปลี่ยนล้อกับสีเทาดำนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง 170 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,484,000 บาท แต่ถ้าเพิ่มแพ็กเกจอีก 58,000 บาท เป็น 1,542,000 บาทนั่นเองนะคะ ถ้า พร้อมแล้วไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ ตัวกระจังหน้าปะทะสายตานะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกล้องหน้าให้ด้วยตรงนี้โลโก้ก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้ แล้วก็ตะแกรงรังผึ้งตัวนี้ วัสดุอย่างดีเลย สีดำเงาสวยมากๆนะคะ บนฝากระโปรงอะคริลิกเป็นคำว่าเอเวอเรสต์นะคะครอบไฟหน้าลูกค้า request มาว่าขอสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนชายกันชนด้านล่าง ตัวนี้ถ้าเป็นตัวสปอร์ตก็จะเป็นสีดำเงาดุๆแบบนี้เลย ไปต่อด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างจะเป็นล้อ ตัวนี้ล้อจะเป็น ของรายเวกของ AA Automax นะคะ แล้วก็ตัวยางจะเป็นโตโยไทนะคะ ขอบ 20 สวยๆ แบบนี้เลย รับกันได้อย่างลงตัวนะคะ แต่แนะนำลูกค้าขับเดิมๆก่อนก็ดีเหมือนกันค่ะ จะได้รู้ feeling ของรถนะคะว่าเดิมๆเป็นแบบไหนในการเปลี่ยนล้อแบบใหม่เป็นแบบไหน นะคะ แล้วก็ แก้มข้างนะคะ แก้มข้างตัวนี้ก็เป็นสีดำ เงาเหมือนกัน แล้วก็ตัวกระจกมองข้างมือจับเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีเบ้ารองมือเปิดให้สีดำเงา มีสัญลักษณ์คำว่าสปอร์ต นะคะ ติดฟิล์มเซรามิกให้รอบคันติดกันสาดให้4ชิ้น แล้วก็ ราวหลังคาด้านบนก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ด้านท้ายไฟ LED ให้ตั้งแต่รุ่นสปอร์ตไปเต็มใบแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวนี้มีกล้องมีเซ็นเซอร์รอบคันให้นะคะ แล้วก็ตัวเปิดฝาท้ายก็สามารถที่จะเปิดได้ที่ ด้านนี้เลยรีโมทหรือว่า ตรงคนขับนั่นเองตัวนี้มีโช้คขนาดใหญ่นะคะทำให้การเปิดปิดเป็นไปได้อย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็มีตัว สามารถที่จะ มีเด็กเล็กเนี่ยเขาก็จะกันกระแทกได้ ไม่ได้พับลงมาแต่อย่างใด โอเค โปรโมชั่นของแถมครูจูนจัดให้เต็มเลย ถ้าใครอยากรู้โปรโมชั่นเต็มๆแบบไหนก็ลองทักทายมาดูได้ ก่อนจบคลิปไปชมภายในกันสักเล็กน้อยนะคะ ว่าภายในก็เป็นเบาะ หนังนะคะ เดินตะเข็บได้คู่แล้วก็ ปรับ ทั้งคู่หน้าเลยเป็นไฟฟ้านะคะ จอ 12 นิ้วสำหรับตัวเพิ่มแพ็กเกจ 10.1 นิ้วคือตัวธรรมดา แต่ตัวนี้คือเพิ่มแพ็กเกจแล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สาย มีเสถียรภาพการทรงตัว มีเบรกมือไฟฟ้า นะคะพวงมาลัย power แบบผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้ก็ครบจบๆเลย ปุ่ม push start ต่างๆ Ford Pass ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อได้จากโทรศัพท์เครื่องเดียวสตาร์ทรถ ปิดรถ สามารถทำได้อย่างง่ายดายไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกนะคะ confirm นะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมติดต่อครูจูนนะคะ ที่เบอร์ข้างล่างนี้ 0ตอง8 5 9 7ตอง3หรือ add ID Line มาได้นะคะ Ford ปทุม FORD Ford ประทุม PATHUM วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ